อังคารคลุมโปง podcast
คุณสุได้มาเล่าประสบการณ์รักแรกของพี่หมอคนสนิทให้ฟัง ย้อนกลับไปในช่วงสมัยเรียน พี่หมอต้องเรียนวิชา Anatomy แต่เรียนเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจ จำไม่ได้สักที จนวันหนึ่งมีรุ่นพี่ในคณะมาช่วยสอน จนทำให้ผลการเรียนดีขึ้น แต่หลังจากได้รู้ความจริงเกี่ยวกับตัวตนของรุ่นพี่ กลับกลายเป็นเรื่องราวสุดหลอนที่จำจนไม่ลืม เรื่องราวจะเป็นยังไง ก็ไปติดตามฟังกันได้ใน อี พี นี้ เรื่องของพี่หมอ
เอ่อสุขอเริ่มเรื่องเลยนะคะ
ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ตัวละครทั้งหมดสุเป็นสมมุติชื่อขึ้นมานะคะ
ได้เลย
อ่าพี่หมอมีชื่อว่าเป็นพี่หมอมุ้ยชื่อเล่นชื่อมุ้ย
ครับ
พี่มุ้ยเขาเล่าให้สุฟังว่าตอนนั้นน่ะช่วงที่เขายังเป็นนักศึกษาแพทย์อยู่มันจะมีอยู่หนึ่งปีที่พวกพี่หมอเนี่ยจะต้องไปเรียนกับร่างท่านอาจารย์ใหญ่ไปเรียนเกี่ยวกับอนาโตมีร่างกายมนุษย์
อืม
แล้วปรากฏว่าพี่เขาค่อนข้างมีปัญหากับการจดจำทุกอย่างที่เกี่ยวกับอนาโตมีทั้งหมดเลยจำตัวนั้นพลาดจำตัวนี้ผิดเขาก็จะมีการเรียนเสริมขึ้นมาเพื่อที่ตัวเองอ่ะเวลาไปสอบจะได้สอบผ่านภายในครั้งเดียวไม่ต้องมาทำการแก้
อืม
แกบอกมันจะเป็นการเสียเวลาสำหรับแกมากเลย
ครับ
แล้ววันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เรียนแล้วแกรู้สึกว่าทำไมวันนี้ฉันเฟลกับการตอบคำถามกับอาจารย์มากเลยทำไมฉันถึงไม่เข้าใจแต่เป็นการคิดอยู่ในใจนะคะแกก็คิดว่าถ้ามีใครสักคนมาสอนให้เรารู้อะมากกว่านี้โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินจากพ่อจากแม่เพิ่มเราไม่ต้องไปทำงานหาเงินเสริมเพิ่มมันก็ดีเนาะ
อืม
อืม
หลังจากคิดเรื่องนั้นไปปุ๊บเหมือนความคิดมันมีความเป็นจริงขึ้นมามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นอาจารย์ผู้ช่วยเสริมในการสอนเกี่ยวกับอนาโตมีนี่โดยเฉพาะเลย
อืม
พี่เขาก็บอกว่าพี่เห็นในคลาสเรียนอะเราดูไม่ค่อยเข้าใจเลยอยากเรียนเสริมกับพี่ไหมเดี๋ยวพี่สอนเอง
อืม
สอนแบบฟรีๆนี่แหละถือว่าเป็นการช่วยรุ่นน้องพี่เขาก็บอกเขาดีใจมากมีหนุ่มหล่อคนนึงมามาช่วยสอนเป็นการส่วนตัวเป็นอะไรที่พี่เขาค่อนข้างมีความกรี๊ดอยู่ในใจระหว่างนั้นผลการเรียนของพี่เขาดีขึ้นจากการที่มีพี่รุ่นพี่คนนี้เขาชื่อพี่ทรงเกียรติหลังจากพี่ทรงเกียรติมาสอนให้เรื่อยๆหลังจากระหว่างคาบเรียนบ้างตอนพักทานข้าวบ้างผลการเรียนของแกดีขึ้นการสอบกับอาจารย์มีความผิดพลาดที่น้อยลงจนถึงขั้นได้รับคำชมว่าเออการพัฒนาด้านการเรียนการเรียนรู้ของคุณเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะรักษาผลการเรียนแบบนี้ไว้นะดีขึ้นจังเลย
อืม
อืม
พี่เขาก็ดีใจ แต่ความที่คนสองคนมันใกล้ชิดกันมากขึ้นโดยที่ พี่เขาเองก็ มีใจให้กับคุณทรงเกียรติ
ครับ
พี่มุยบอกว่าเป็นคนแรกที่ทำให้พี่รู้สึกว่าคนเนี้ยพี่ปลื้มเขามากถึงขั้นว่า อยากสารภาพรักมากเลย
อืม
ก่อนจบการศึกษาพี่เขาเลยตัดสินใจเดินไปหาพี่ทรงเกียรติค่ะ แล้วก็ไปบอกว่าพี่ทรงเกียรติหนูขอบคุณนะคะที่มาสอนตลอดเวลาแต่หนู ชอบพี่นะ หนูอยากเป็นแฟนกับพี่พี่รับรัก
อืม
อืม
หนูไหม แต่หนูถึงหนูจะไม่ใช่ผู้หญิงแท้แต่หนูก็รักจริงนะพี่ทรงเกียรติบอกว่าผมไม่ได้รังเกียจหรอกครับ ที่คุณจะเป็นเพศอะไร แล้วขอบคุณมากที่คุณมีความ มีความรู้สึกดีๆให้กับผม
อืม
แต่ ถ้าคุณรู้จักผมมากกว่านี้คุณอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้
อืม
มันเป็นการปฏิเสธที่ ดูมีมารยาทแต่มันก็คือการปฏิเสธพี่เขาก็ห่างห่างออกจากกันไปเลยพี่มุ้ยบอกว่าหลังจากวันนั้นมาไม่เจอพี่ทรงเกียรติอีกเลย
อืมๆ
อืม
อืม
ไม่ว่าแกจะไปเรียนตรงตึกใกล้เคียงภาควิชาที่มันใกล้เคียงกับห้องอนาโตมียังไงก็ไม่เจอ
ครับ
แม้กระทั่งลงทุนเดินตามหาในวันหยุดตามหาว่าพี่ทรงเกียรติคนนี้อยู่ที่ไหน
อืม
ก็ไม่เจอไม่สามารถหาข้อมูลของพี่คนนี้ได้เลย
เออ
แล้ว จนวันหนึ่งปีนั้นน่ะเป็นปีที่มี การทำพิธีเพื่อที่จะส่งร่างท่านอาจารย์ใหญ่ทั้งหมดไปทำพิธีฌาปนกิจก่อนหน้านั้นจะมีการเรียกรวมตัวนักศึกษามาเพื่อที่มาทำพิธีขอบคุณร่างท่านอาจารย์ใหญ่อะค่ะ
ครับ
ที่หมอมุ้ยบอกว่ามีชื่อหนึ่งที่มันคุ้นหูคุ้นตาและรูปนั้นน่ะใกล้เคียงกับกับพี่ทรงเกียรติคนนี้มากเลยแต่ยังไม่แน่ใจเห็นในระยะไกลๆจนเสร็จพิธีเสร็จแล้วแกก็เลยแอบปลีกตัวเองเดินไปที่ร่างร่างนั้นเพื่อที่จะไปดูป้ายชื่อว่าตรงกันจริงๆใช่อย่างที่แกคิดไหม
อืม
อืม
ปรากฏว่าร่างของท่านอาจารย์ใหญ่ที่มีป้ายชื่อข้อมูลห้อยอยู่รวมทั้งรูปภาพตอนที่เป็นการบริจาคครั้งแรกอะค่ะ
อืม
คือพี่ทรงเกียรติ
โอ๊ย
อ๋อ
สุก็เลยถามว่าพี่แล้วระหว่างนั้นน่ะพี่ไม่แปลกใจมั่งเหรอหรือเขาไม่มีอาการผิดปกติอะไรเหรอ พี่หมอบอกว่าไม่เลยค่ะพี่สุ ทุกอย่างเหมือนหนูกับพี่นั่งคุยกันแบบเนี้ยเราสามารถแตะเนื้อต้องตัวกันได้เลยค่ะ
เออ
อืม
แล้วเขามานั่งสอนพี่คือไม่ใช่นั่งตรงข้ามนะเขานั่งข้างขวาหรือไม่ก็ข้างซ้ายคือใกล้ชิดพี่มากซึ่งพี่ไม่ได้รู้สึกผิดแปลกอะไรเลย
เออ
อืม
จะมีแค่อย่างเดียวคือเวลาพี่ไปหาเขาหรือเขามาหาพี่จะสั่งน้ำสั่งขนมมาให้ พี่ทรงเกียรติจะไม่แตะของกินพวกนั้นเลยซึ่งถามว่าพี่แปลกใจไหมพี่ไม่แปลกใจเพราะบางคนเขาอาจจะเกรงใจเรา
อืมๆ
อืม
นั่นคือข้อสังเกตเดียวที่พี่เห็นจากพี่ทรงเกียรติ แต่นอกนั้นคือเขาเหมือนคนปกติเหมือนเรามากเลยค่ะ
อืมอืม
แล้ววันนั้นก็คือพี่ก็เลยเข้าใจความหมายของพี่ทรงเกียรติว่าถ้ารู้จักพี่มากกว่านี้อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ พี่หมอเขาบอกว่าเป็นรักแรกของแกที่แกจำฝังใจมาจนทุกวันนี้เลยค่ะ
อังคารคลุมโปง podcast